บ่แล้วหรอกพี่น้อง แวเอาหน่อไม้ซางอีกแล้ว บ่ฮอดทางเป็นจักเจีย
ไม่ไปแล้วนะ
เอาไปอีกแล้ว อันเดนอเหงาๆเจ้ายางไก่ไปหยัง ยาย เจ้ายางไก่ไปหยัง พุ่นน่ะน้องเสียงหักทำไมเพิ่น นี่แม่นอมอมอนี่นะเจ้ายางไก่ไปหยัง เออเบาติ
อย่าง
เหงาโพดบ่ อืม หน่อไม้ซางเห็ดหน่อไม้ส้มนะจ๊ะ ยุงก็ไล่จริง ขนาดว่าพากันมาสวยๆ สี่โมงเช้าแล้วนะจ๊ะ ยังพากันได้ไล่จริง ยุงก็ไล่ อุ้ยยุงไหม
จับไปคั่วมัน
อืม ชอบกินดิ
ขาวจั๊วะ
อ่อนจริงเนาะ
แต่ว่ามือดำปี้
เออไปล้างเอา นะอ่อนคัก สวยงาม น้ำมีส้มแซ่บนะจ๊ะน้ำไม่สั่ง
อ่อนปุยช่วย
แม่น ฝนตกดีนะจ๊ะ นี่มีแต่ปลาน้ำไม่สั่งเงี้ยนะ
ไป
ไป เดิน หน้าเดินไป ลัก <laughs> ให้บอกเจ้าเอาอะไรเจ้าอย่าลืมเสียง <laughs> เจ้าได้คืนมาเอาอีกดิ
อุปกรณ์ลาย ลืม ตามมาที่ว่าเลย
นานฮอตคนทางไง ไป
ซอสอ่ะนั่นหนึ่งแต่ว่า
มาแล้ว
ญาติขุดผู้ใดเฮียอยู่ข้างทาง
เอา คุพูดเลย
ขุดกับเสียม
เขาเจ้าลืมหรือเปล่า
เถอะนะเจ้าซักไป คนประเด็นนี้
โอ้คนอยู่ในป่าเนาะไหม ไอ้ เอาไหนฮะนะอัน อันแรกนะ
อย่างอันแรก
อันที่มาไว้ ไว้ก่อนมูนะ
ไม่ได้ไว้เห็นนะ
บอ เอาไปไว้ก็เด้อก็
โอ้ไปไว้ก่อนอย่างหรอกหน้าเที่ยวหรอก ก็ใส่จุด เต็มเด่น
อีหมูป่า